รถในหน่งเก้านะครับเข้าสถานีมันโป่งช้าสิบห้าทีแต่ก็ยังมาก่อนสามเจ็ดน,นะครับที่ตอนนี้ช้าไปละสามชั่วโมงมาหลังแปดสามยครับลายห้าสองห้าโซนนะครับขัสนสุดท้ายของรถ บ้านโปที่นี่สถานีบ้านโป่งช่านฉลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถและโปรดระมัดระวังอันตร,รายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถท่านผู้โดยสารโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถจอดเทียบทานฉลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วที่169 ต้นทางจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรสุดปลายทางสถานีเยราค่ะขอความกรุณาท่านผู้โดยสารโปรดอย่ายใช้บริเวณบันไดาทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจได้รับอันตรายร้ายแรงได้ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีโพธารามสถานีราชบุรี สถานีปากท่อเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีกขอขอบคุณค่ะ